สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มาเพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็พามาชมนะครับ รีวิวนะฮะรถที่โกดังสามโกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะฮะก็คือวันนี้จะพามาชมรถกระบะสี่ประตูนะครับ อ่าเป็นโฉมตัวหน้าหล่อนะฮะปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยไม่ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะเป็นเกียร์แมนนวลสี่ประตูนะครับ Prerunner ยกสูงนะฮะอ่าราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้เลยสามารถแอดไลน์ได้เลยนะฮะหรือว่าจะเข้ามาดูนะครับมาทดลองขับกันได้เลยนะครับอ่าก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดเจ้าตัว Revo คันนี้นะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับนะคันนี้ก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะฮะสี่ประตูยกสูงปี สองพันสิบแปด เกียร์แมนนวลนะฮะ อ่านะฮะ เราไปดูกันเลยนะคันนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัว E Plus เป็นตัวอ่าพิเศษนะครับคันนี้ก็ให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในโคมไฟเดียวกันเลยแล้วก็ มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำ Piano Black นะครับนะมีคิ้วฝากระโปรงจะเป็นสีดำเงานะครับผมนะฮะรถเดิมๆยังไม่ล้างขัดสีนะครับให้เขาเลยนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ ในส่วนตัวคิ้วล้อนะก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยตัวรถเดิมๆบางๆเลยนะฮะนี่เลยนะครับผม นะแล้วก็ยางได้เป็นยางโอตานินะครับคันนี้ อ่าให้มาเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะ นี่เลยนะครับดอกยางลึกๆอยู่เลยนะครับเป็นยางขอบเอล้อขอบ สิบเจ็ด ดิสเบรกคู่หน้านะครับรายละเอียดตัวซุ้มล้อต่างๆนะครับนะ เดิมๆเลยนะฮะตรงนี้นะครับผม นะแล้วก็รอยม้าจากโรงงานเดิมๆเลยนะครับไม่มีสนิมแหละ เลยนะฮะแล้วก็บันไดข้างจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะในส่วนของตัวพวงมาลัยเอตัวกระจกข้างนะครับก็จะเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าสีโครเมียมนะครับติดในส่วนตัวไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ นะมีตัวกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับจะเป็นกระจกนิรภัย โตโยต้า Alarm แล้วนะครับติดฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่านะฮะมาดูในส่วนตัวด้านท้ายนะครับ นะตัวเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะนะครับผมนี่เลยเห็นชัดเลยนะครับติดในส่วนตัวสปอร์ต มาให้นะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็คัสซีนะครับ สีดำสนิทเลย แทบไม่มีสนิมเลยนะฮะ สะอาดสวยงามเลยนะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายหลอดไส้นะครับ เป็นไฟท้ายเดิมเลยกันชนนะครับ เดิมๆนะครับ มีบุบตรงนี้หน่อยนะครับนะทำการใช้งานนะครับผม อ่าแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย ไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย แล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับนะเดิมๆเลยนะครับ ติดแม็กเลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะของ อ่า แอโร่คาร์ดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะ ยังไม่ได้ติดจองนะครับ ดูช่วงล่างนะครับคันนี้เปลี่ยนโช้คมาให้แล้วด้วยนะครับ ยังอะไรอยู่ครบนะฮะในส่วนของตัว เฟืองท้ายนะครับ โช้คต่างๆ ไม่มีซึมไม่มีรั่วเลยนะครับ สวยๆ นี่ให้ดูเลยนะครับอ่า detail อีกทีนะ คันนี้จะเป็นตัว Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner สี่ประตูเกียร์ manual ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ไมล์ใช้งานเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ ภายในนะฮะจะเป็นทำเป็นเบาะหนังแล้วด้วยสเปคเขานะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับเขาทำเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัว เย็บตรงนี้เป็นหนังนะครับ เดินด้ายด้ายขาว เบาะสวยมากนะฮะลูกค้าคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็มีตรงกลางเนี่ยคือเป็นตัวระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะครับ มีที่ นะฮะวางแก้วนะครับผม นะมีที่จับเวลาขึ้นรถ แล้วก็ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะนี่เลยตัวเม็ดอาร์ตนะครับเห็นชัดๆเลยกลมๆเลย ไม่ได้ผ่านการตัดต่อ ย้อมแมวมาแน่นอนนะครับผม ในส่วนตัวภายในสวยมากลูกค้านะครับผมนะคันนี้ใครได้ไปผมถือว่าคุ้มเลยนะครับ สภาพรถคือ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยฮะ นี่เลยนะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่เป็น smart entry นะครับ แล้วก็กระจกได้ไฟฟ้าแล้วออโต้ฝั่งคนขับ central lock ที่ล็อกกระจกที่เปิดกระจกนะครับนะตัวน็อตต่างๆประตูนะครับเดิมๆเลยนะครับ ผมนี่ไม่มีขยับเลยนะ สวยๆรถรายละเอียดเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวแก้มนะครับ นี่น็อตไม่ขยับ นะ แล้วก็เบาะนี่คือ สวยจริงๆนะครับเบาะคือแบบเดิมเลยนะครับ ตรงปีกนะฮะตรงนี้คือไม่มีย้วยไม่มีอะไรเลยนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับไมล์คันนี้ นะครับไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบหก กิโลนะครับพวงมาลัยสามก้าน multifunction หุ้มด้วยกับหนังสีดำนะครับ รายละเอียดภายในนะคอนโซลต่างๆเดิมๆเลยนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยนะครับ เป็นเกียร์ manual นะฮะหก speed มี Eco Mode Power Mode มาให้นะ หน้าจอจะเป็นแบบขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แบบ touch screen มีกล้องถอยหลังนะครับ ยังไม่มี Navigator นะฮะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น Air Manual นะครับ อ่าเป็นแอร์ manual มี power outlet สองช่องนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วย อ่านะครับผมนะราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะรีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องของเจ้าตัว Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด ตัวเครื่องนะฮะจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ วี เอ็น Turbo นะฮะก็เป็นตัวขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะฝากระโปรงก็มีแกะมาแล้วนะฮะอาจจะแบบ นะครับเก็บสีมาแต่ว่ารายละเอียดเดิมๆนะครับตัว ซีต่างๆเดิมๆนะครับตัวเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะ รถไม่ได้ผ่านการชนแน่นอนนะครับนะมีเก็บสีฝากระโปรงมานะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับนี่นะครับ ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้แบบว่าถอดปั๊มใหม่นะครับมอกอยู่ครบแล้วก็ในส่วนตัวเม็ดอาร์ตห้องเครื่องฮะเดิมๆเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับก็แบตเตอรี่ใหม่แล้วก็ห้องเครื่องนี้สะอาดมากแห้งเลยนะครับไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยคานหน้าเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนะมีโลโก้สัญลักษณ์ตัว L นะครับ นะแล้วก็หม้อน้ำเดิมนะฮะของ โตโยต้า เลยนี่นะครับในส่วนตัวสัญลักษณ์ต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับตัวเม็ดอาร์ตด้านข้างนะฮะเห็นไหมฮะลูกค้านะครับเดิมๆเลยน็อตด้านในนะครับ นี่นะครับตัวน็อตด้านในนะครับ นี่เลยไม่มีขยับเลยนะอ่าจะบอกว่านะครับฝากระโปรงนะครับถอดเก็บสีมาแต่ว่า ตัวฝากระโปรงจะเป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับผมนี่เลย นะฮะถ้าใครสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามหรือว่าขอรูปดูเพิ่มเติมได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยู่ละแวกแถวๆมีนบุรีก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะยังไงนะครับ ฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner สี่ ประตูเกียร์แมนนวลปี สิบแปด คันนี้นะฮะไม่ใช้งานน้อยนะไม่ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีนะครับผ่อนดีผ่อนตรงมีเครดิต เกิน สิบสอง เดือนนะฮะสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับออกรถศูนย์บาทได้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยผ่อนสี่ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เลยนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้ผมมาร์ทเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ